เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปันรัก Sharing Love กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับผมดำเนินรายการร่วมกับคุณดนทัศน์ใจจิตครับทักทายพี่นนท์กันหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับน้องเอ็มครับ
คุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love นะครับจะอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณผู้ฟังครับด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นดำเนินชีวิตนะครับด้วยความหวังและก็กำลังใจครับพี่นนท์ครับสิ่งที่ผมเองอยากจะนำมาพูดคุยในรายการสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชัยชนะหรือว่าความสำเร็จทำนองนั้นครับ
อืม ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยในรายการนั้นนะครับผมเองก็มีคำถามสำหรับพี่ด้วยครับ
อืมว่ามาเลยครับน้องเอ็มแต่เดี๋ยวถ้าพี่ตอบถูกจะได้รับรางวัลอะไรหรือเปล่า
รางวัลเหรอครับมีนะครับพี่แต่ผมขอมอบรางวัลให้กับคุณผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังกัน
เออครับ
ดีกว่าในตอนนี้นะครับผมสำหรับพี่เองแล้วนะครับน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งดีไหมพี่
อืม
นะ ผมหมายถึงว่าน้ำในตู้เย็นอะไรทำนองนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้
<laughs> อืมนะมาครับ
สิ่งที่ผมอยากจะถามพี่นะครับก็คือว่าถ้าพูดถึงชัยชนะนะครับหรือว่าความสำเร็จพี่จะนึกถึงอะไรครับ
ก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพง่ายๆเอ็มนึกถึงนักกีฬาครับช่วงก่อนที่เขาจะไปแข่งขันเขาก็ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งการฝึกซ้อมใช่ไหมครับพอถึงเวลาการแข่งขันเขาก็ต้องทำอย่างเต็มที่แล้วก็ผลที่ได้รับกลับมาถ้าเขาว่าซ้อมอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาแข่งอย่างเต็มที่เขาก็อาจจะได้เหรียญทองกลับมาซึ่งนั่นแหละครับคือความสำเร็จเรียกว่าชัยชนะหรือว่าความสำเร็จในเกมกีฬาครับ
อ๋อครับไม่ผิดเลยครับพี่
อืม
กับหนึ่งบริบทของคำว่าชัยชนะหรือว่าความสำเร็จในรูปแบบของกีฬาครับแต่นอกเหนือจากสิ่งนี้แล้วครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับไม่จำเป็นแค่ในเกมกีฬาเท่านั้นนะครับแต่ทุกๆบริบทของชีวิตก็ต้องมีเส้นทางมีการวางแผนหรือว่าการก้าวเดินไปให้ถึงเป้าหมายชัยชนะนั้นด้วยตัวของเราเองด้วยนะครับ
อืม อืมแบบนี้ก็น่าตื่นเต้นดีนะครับพี่ว่าอยากฟังแล้วล่ะครับ
งั้นตอนนี้เราไปพักฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะครับผมช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
ฉันมองเห็นแต่ฝันที่มันช่างโหดร้าย คล้ายชีวิตสับสนเหมือนคนที่หลงทาง พบเจอเพียงความรักที่จบยังอ้างว้าง ท้อจนเกินจะหวังให้พบแสงสว่างและท่ามกลางความมืดก็มีมือนั้นมือที่คอยดึงฉันให้ก้าวเดินมา และจากวันนี้คนเคยอ่อนแอ จะมอบชีวิตให้เธอช่วยดูแล และรักเธอจนหมดใจ และจากวันนี้คนเคยหวาดกลัวจะบอกกับหัวใจให้ไม่ไปไหน ไม่ว่าจะอีกแสนนานเท่าไร ใจฉันจะมีแค่เธอ ฉันเป็นเหมือนเงารุ้งที่ไม่มีใครเห็น เธอมาเติมแต่งสีในวันที่ฝนพรำ เข้ามาคอยปลอบโยนให้คนที่บอบช้ำ ได้เป็นคนโชคดีแค่ไหนที่มีเธอ และท่ามกลางความมืดก็มีมือนั้นมือที่คอยดึงฉันให้ก้าวเดินมา และจากวันนี้คนเคยอ่อนแอ จะมอบชีวิตให้เธอช่วยดูแล และรักเธอจนหมดใจ และจากวันนี้คนเคยหวาดกลัวจะบอกกับหัวใจให้ไม่ไปไหน ไม่ว่าจะอีกแสนนานเท่าไร ใจฉันจะมีแค่เธอ และจากวันนี้คนเคยอ่อนแอ จะมอบชี วิตให้เธอช่วยดูแล และรักเธอจนหมดใจ และจากวันนี้คนเคยหวาดกลัวจะบอกกับหัวใจให้ไม่ไปไหน ไม่ว่าจะอีกแสนนานเท่าไร ใจฉันจะมีแค่เธอ ใจฉันจะมีแต่เธอ ใจฉันจะมีแค่เธอ
คุณผู้ฟังครับคนส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมนั้นนะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเราทุกๆคนนะครับผมย่อมต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตใช่ไหมล่ะครับหลายๆคนนะครับผมมีแต่มองเป้าหมายแล้วก็บอกว่าโอ้โหนะครับถ้าฉันไปถึงจุดๆนั้นได้นี่คือชัยชนะที่ฉันใฝ่ฝันไว้เลย
อืม
มันจะต้องเป็นความสุขและก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากๆเลยนะครับแต่คุณผู้ฟังครับมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับผมที่ได้แต่มองเป้าหมายมองเส้นชัยนั้นแต่ไม่ลงมือทำหรือว่าไม่พยายามที่จะเดินไปให้ถึงเส้นชัยนั้นแบบนี้นะครับก็ยากที่จะสำเร็จครับ
อืม อืมถูกต้องเลยครับเอ็มพี่เห็นด้วยกับความคิดของเอ็มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปฏิเสธความเป็นจริงของสังคมไม่ได้เช่นกันนะครับว่าพื้นฐานชีวิตแล้วก็ความอดทนของคนเรานั้นมันต่างกันนะครับเช่น
ครับ
บางคนถูกปลูกฝังว่าจะต้องเป็นคนที่เพียรพยายามไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ต้องทำด้วยความตั้งใจแล้วก็สู้ไม่ถอยพื้นฐานแบบนี้ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับแต่จะมีบางคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นนะครับบางคนก็เป็นแบบนี้คุณฟังครับโอกาสที่คนประเภทนี้จะประสบความสำเร็จหรือว่าไปถึงเส้นชัยก็มีน้อยกว่าคนที่มุ่งมั่นนะครับ
ครับ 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 คุณผู้ฟังครับเป็นสิ่งที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเราต้องการที่จะไปถึงเส้นชัยของชีวิต
อืม
บางคนนะครับอยากจะทำงานที่ตัวเองชื่นชอบนะครับบางคนอยากมีธุรกิจส่วนตัว
อืม
หลายๆคนมีความฝันมีเป้าหมายเส้นชัยของชีวิตไว้แล้วถึงแม้ว่าเส้นชัยหรือว่าเส้นทางนั้นนะครับจะไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ถ้าเรานะครับรู้จักวิธีการวางแผนชีวิตประกอบกับเราเองนั้นนะครับมีความเพียรพยายามที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดนั้นเราก็ทำได้แน่นอนครับ
อืมนั่นแหละครับน้องเอ็มพูดมาแบบนี้แล้วข้อมูลที่เราทั้งสองเตรียมมาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างมากทีเดียวเลยนะครับนั่นก็คือ4คุณลักษณะที่ทำให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตหรือคนคนนั้นจะต้องก้าวเดินด้วยวิธีการใด เพื่อจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองนะครับผมว่ามันอาจจะเป็นพื้นฐานทั่วๆไปแบบใกล้ๆตัวที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะครับคุณฟัง
พี่นนท์ครับผมเองก็เชื่อนะครับว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้ข้อคิดดีๆจากการพูดคุยกันของเราสองคนในช่วงนี้นะครับผมทั้งสิ่งที่เราได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นด้วยนะครับหรือว่าคุณผู้ฟังครับคิดเห็นกันอย่างไรก็เขียนจดหมายเข้ามาร่วมพูดคุยและก็แบ่งปันให้เราทั้งสองคนได้รับฟังกันบ้างนะครับว่าวิธีการต่างๆที่คุณผู้ฟังเลือกทำนั้นนะครับคือวิธีการใด
ครับ อืม
เพื่อจะนำพาให้เรานะครับไปถึงชัยชนะของชีวิตหรือว่าคุณผู้ฟังสะดวกโทรเข้ามาก็ได้นะครับ
ครับ
พี่นนท์ครับถ้าคุณผู้ฟังจะติดต่อเข้ามาหรือเขียนจดหมายเข้ามาคุณผู้ฟังจะต้องทำยังไงครับ
คุณผู้ฟังก็สามารถส่งจดหมายเข้ามาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือส่งมาที่อีเมลก็ได้นะครับที่ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข 053-242-654 นะครับน้องเอ็มครับช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่านะครับ
ครับ ครับผม ได้
พาคุณฟังไปฟังเพลงที่ให้กำลังใจในการไม่ทิ้งความฝันที่ตัวเองวางไว้กันก่อนดีกว่านะครับกับเพลงนี้เลยนะครับหยุดฝันก็ไปไม่ถึงครับ
ครับผม ไปฟังด้วยกันเลยนะครับสักครู่กลับมาพูดคุยกันใหม่ครับ
มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเองยอมพ่ายแพ้และทิ้งฝันไป ไปไม่ถึงฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะเขาท้อใจตัวเองเธอเองก็จงอย่ายอมแพ้ จงแปลเปลี่ยนความทุกข์เป็นฝันสดใส ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง แรงลมฝนที่เปียกปอนใจ ในไม่ช้าก็คงแห้งไป ลองอีกครั้งขอเพียงเริ่มใหม่ ฝันที่หวังจะเป็นจริงทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง ทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยคอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง เธออาจจะล้มและแพ้บ่อยแต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อยจงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
คุณผู้ฟังครับเมื่อเราท้อใจและก็หยุดก้าวเดินนะครับเราก็จะไปไม่ถึงเส้นชัยของชีวิตแน่นอนครับ
อืม
อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเส้นทางอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้ครับถ้าเราล้มก็ให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่นะครับในขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love กันอยู่นะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับผมนิรันดร์จันทจรหรือว่าเอ็มนะครับร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิตหรือว่าพี่นนท์ครับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของเส้นทางแห่งชัยชนะครับ
ครับ ครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จหรือว่าเดินไปถึงเป้าหมายในชีวิตนะครับคุณผู้ฟังลองมองรอบตัวของเราสิครับแล้วเราจะพบว่าเพื่อนๆที่เรารู้จักหรือว่าผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยมีคุณลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกันนะครับแม้ว่าการใช้ชีวิตจะแตกต่างกันก็ตามนะครับแต่คุณสมบัติที่ว่านี้เองนะครับที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จเช่นอะไรบ้างครับน้องเอ็มครับ
นี่เลยนะครับอย่างแรกครับมีความคิดริเริ่มครับคุณผู้ฟัง
อืม
คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมมักจะริเริ่มทำสิ่งต่างๆนะครับด้วยตัวเองเขาสามารถคิดและก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องรอใครบอกให้ทำครับหรือบอกว่าเขาจะต้องทำยังไง
อืม
ทั้งยังเต็มใจและก็เต็มที่ในการทำงานนั้นด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขานะครับได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานรวมทั้งหัวหน้าของเขาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ อืมฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างแรงจูงใจภายในนะครับ
ครับผมมันเป็นยังไงครับพี่นนท์การสร้างแรงจูงใจภายในครับ
อืม ก็คือผู้ที่เชื่อในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจจากภายในตนเองซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมักจะมีความสุขกับงานที่ตัวเองรักนะครับมากกว่าจะคิดถึงค่าจ้างคิดถึงเงินเดือนอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งเป็นแรงจูงใจภายนอกนะครับสิ่งเหล่านี้คนเหล่านี้จะทำงานอย่างหนักนะครับทั้งๆที่ไม่มีใครบังคับให้ทำแต่ไฟในตัวเขาเองนะครับเป็นแรงจูงใจในการทำงานให้สำเร็จนะครับ
ครับ สุดยอดเลยนะครับผมช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันอีกว่านะครับ2วิธีที่เหลือนั้นจะต้องทำกันยังไงบ้าง
ครับ
กับเราทั้งสองคนในรายการปันรัก Sharing Love ครับ
ไม่คิดจะลงแข่งแย่งความเป็นหนึ่งไม่ดึงดันกับใคร สุดท้ายก็แค่เหนื่อยและไม่มีใครได้อะไร สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าบอกตัวเองไว้ทุกวัน แพ้ให้คนอื่นเหนือกว่าคนอื่นไม่ยั่งยืนเท่าไร ชนะก็เย่อหยิ่งแพ้ก็คงไม่พอใจ สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าอยากจะทำให้ดีกว่า วันนั้นที่มีสิ่งพลั้งพลาดไป คำว่าพรุ่งนี้ คือสิ่งที่ดีขึ้นไป
พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า
คุณผู้ฟังครับหลายๆคนนะครับจะวางเป้าหมายในชีวิตไว้มีแนวคิดที่จะทำนะครับผมวางเส้นทางต่างๆไว้แล้ว
อืม
และก็เดินไปครับซึ่งตามความเชื่อของคริสตชนแล้วนะครับผู้ที่วางแผนงานและก็กระทำไม่สำเร็จก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ
นั่นแหละครับเมื่อเรามีความเชื่อมั่นแบบนั้นนะครับชีวิตของเราเองก็ต้องประกอบไปด้วยวิธีคิดต่างๆที่เป็นอีกแรงผลักดันหนึ่งนะครับที่
ครับ
เราจะประสบความสำเร็จได้มาต่อกันดีกว่านะครับอีกหนึ่งวิธีคิดก็คือไม่กลัวความล้มเหลวนะครับคุณผู้ฟังอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกนะครับก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดจะมีประตูอีกบานหนึ่งเปิดแต่เรากลับมัวแต่เสียใจแล้วก็สนใจเฉพาะบานที่ปิดจนมองไม่เห็นประตูอีกบานที่เปิดรอเราอยู่
ครับผม อืม
คุณผู้ฟังครับความล้มเหลวและความผิดหวังในชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคนที่ประสบความสำเร็จได้นั้นล้วนแต่ได้รับบทเรียนจากความล้มเหลวแล้วก็ผิดหวังมาแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้งคนพวกนั้นไม่ยอมแพ้ครับคุณฟังแต่กลับพยายามที่จะลุกขึ้นยืนให้ได้โดยนำบทเรียนจากความผิดพลาดเนี่ยนะครับมาปรับปรุงแก้ไขเรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะครับพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังนะครับพวกเขาก็เลยพบกับความสำเร็จในที่สุดนะครับ
ครับ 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 ฟังแล้วนะครับเกิดแรงบันดาลใจเลยทีเดียวนะครับพี่นนท์ครับวิธีสุดท้ายครับก็คือให้เราเคารพผู้อื่นคุณผู้ฟังครับคนที่เก่งนะครับผมที่มีความฉลาดทางสติปัญญาหรือที่เรารู้จักกันนั่นก็คือ
อืม
IQ นั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเสมอไปก็ได้นะครับหากพวกเขาขาดความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า
อืม
EQ นะครับ
ครับ
คนที่ประสบความสำเร็จนอกจากจะเก่งแล้วนะครับผมยังต้องมีความสุภาพและก็ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพเท่าๆกับที่พวกเขาเคารพตนเองเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นก็คือวิธีการง่ายๆนะครับที่เราทั้งสองนำมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังด้วยนะครับความคิดริเริ่มการสร้างแรงจูงใจจากภายในไม่กลัวความล้มเหลวแล้วก็ให้ความเคารพผู้อื่นนะครับอันที่จริงแล้วมีอีกมากมายหลายวิธีเลยนะครับรายการเราก็พร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณผู้ฟังและก็ให้กำลังใจกับคุณผู้ฟังต่อไปด้วยนะครับ
ครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับฟังรายการของเราจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้
ครับ
หากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับผมต้องการจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับผมหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนเข้ามานะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับผมนอกจากนี้นะครับทางสื่อมวลชนเสียงสันติของเรานะครับยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยครับซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญาด้วยครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ฟังนะครับผมได้อ่านและก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจมากๆเลย
อืม
เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็จะมีประกาศนียบัตรนะครับมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่นนท์ครับคุณผู้ฟัง
อืม
จะเขียนจดหมายและส่งมาที่ไหนครับ
ครับก็เขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ vop@voiceofpeace.org นะครับหรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข 053-242-654 นะครับและทางทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติก็มีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งไปให้กับคุณผู้ฟังสำหรับทุกคำถามและก็ทุกข้อความที่ติดต่อเราเข้ามาด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรและก็คุณนนทัศน์ใจจิตนะครับพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่นะครับผมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับโปรดทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับผมและก็มีความสำเร็จในชีวิตด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันที่ใจข้าบอบช้ำขอมอบทุกถ้อยคำเพื่อร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักที่มั่นคง และฤทธิ์อำนาจพระองค์ดำรงครอบครองไม่เปลี่ยนแปลงไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจ ข้ามันคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามันคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครอง อยู่เป็นนิจ ตลอดไป